ครับ ผมก็จะ มา อธิบายนะครับ เกี่ยวกับการ ตำยาหรือที่ผมไปทำพิธีตำยามานะครับ มีหลายคนนะครับ ที่บอกว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ เป็นเรื่องไร้สาระ กินแล้วจะหายหรือ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็รักษา โรคไปนะครับ นี่ก็เป็นการให้กำลังใจตัวเองอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้มีกำลังใจในการรักษานะครับ มีกำลังใจ ที่จะใช้ชีวิตนะครับ หายหรือบ่หายนะครับ มันเป็นเรื่อง นะครับ เรื่องของศรัทธาหรือเรื่อง เขาเรียกว่า เรื่อง ของ อภินิหารนะครับ ถ้าหายก็ดี ถ้าไม่หายก็ยังได้กำลังใจนะครับ เป็นการให้กำลังใจตัวเอง หรือเป็นการให้กำลังใจคนป่วยครับ ที่ผมเข้าไปนะครับ มีหลายๆคนนะครับ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ เดินแทบบ่ไหวนะครับ แต่เขาก็ยอมสละเวลานะครับ ยอมเสียเวลา มานั่งถ่านะครับ นั่งถ่าตั้งแต่เช้าฮอดค่ำนะครับ เมื่อผมไปในเวลาตั้งแต่8 โมงเช้านะครับ ผมก็ต้องถ่าคิวนะครับถ่าคิวเพื่อจะ ร่วมพิธีตำยานะครับ จนฮอดเวลา2 ทุ่มผมถึงได้ตำยาปรุงยานะครับ แล้วก็ได้ยามานะครับ สมความตั้งใจเจ้าของนะครับ แต่มันก็เห็นอีหยังหลายๆอย่างในนั้นนะครับ คนหลายแห้ง หลายจนแบบ บ่มีหม่องนั่งนะครับ ขนาดฝนตก ยังบ่มีหม่องหลบนะครับศาลานี่เต็มนะครับ หลบฝนบ่ได้ครับ บางคนก็กางเต็นท์บางคนก็เอาห่มนะครับนั่งตามร่มไม้นะครับ เพื่อ ศรัทธาและก็เพื่อ อภินิหารอาจจะเกิดกับตัวเองแม่นบ่ครับ แล้วก็การทำพิธีก็ถือว่าเป็นพิธีที่เรียบง่ายนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการให้กำลังใจนะครับ กับคนป่วย คนไหนที่ คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ก็ บ่ได้ว่ากันครับ แต่นี่ก็คือเป็นการให้กำลังใจคนป่วยอีกแบบหนึ่งนะครับ คนไหนก็ ขอบคุณนะครับ ที่รับชมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ดูใน Google นะครับ เป็นข่าวดังมากครับ การตำยานะครับ ที่วัดคลองโพนนะครับ จังหวัดกระบี่นะครับ ก็ลองเข้าไป search เบิ่งนะครับใน Google คนไหนที่สนใจจะมาทำพิธี หรืออยากพาญาติพี่น้องมาก็เชิญได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ
พัทธเสมายังสานิตัมโพ เอวังเอหินะถอดโมถอนพุทธรถาเคลื่อน ยักษ์เคลื่อนหลุดลอยหาย สวาหะสวาหาย พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิโอมกูเรียกเนื้อเรียกนั่งเรียกโดงเรียกเงินไส้โผเรียกเงินไส้พายเงินใหญ่500เงินน้อย5,000กูเรียกมาพร้อมๆกันโอมชิดมหาชิดโอมหลวงมหาหลวงโอมย้อนมหาย้อนนะโมสัตโตนะโมพุทธายาปันนามหังสัทธาเทวานังมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติอิตินะพุทโธอิติอิตินะธัมโมอิติอิตินะสังโฆตั้งใจออกชื่อนามสกุลเป็นอะไรนะให้ดีขึ้นบังเกิดขึ้นบารมีบอทันจวักมาช่วยรักษาให้ได้ให้ดีขึ้นได้กราบม่อนก่อนนอนได้ไหว้พระได้ใส่บาตรได้นั่งพับเพียบได้ทำบุญได้ให้ได้มีโอกาสมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นได้มารวมบุญกันในวันที่10นะอธิษฐาน อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยัสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกโนกปยาเวราโสกาสัจจุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตจะสาชยสิทธิทานังลาปังโสทีภาคยังสุขังวลังสิริอัจจุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสัตวาสาจังอายุจะชีวสิทธิภาวตุเตภวันตุสัพพมังกลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภาวันตุเตเส้นจมเอ็นจมโดกตับเส้นเส้นตับโดกทำตรงไหนให้ขัดขึ้นมาให้กลับมาเป็นปกติพุทธังสรณังธัมมังสรณังสังฆังสรณังเอาให้ไปทิมเนี่ย นะจุดนี้อย่าลืมนะครับตอนนี้ยังไม่พอที่นะดีฟรีนะครับใครที่พายามาเซ้งพาไปเซ้งทันได้นะคุณนะคนหน้าดอก10 ดอกนะครับได้แจ้งให้คนต่อนู้นยังด้วย ประมาณเกือบ 2,000 คนเลยนะครับนะอย่างค่าดีประมาณ 2,000 กว่าชุดนะครับตอนนี้กำลังเร่งใส่เต็มที่แต่ว่าเล็กช่วยกันอยู่เมื่อคนหน้าดอก10 ดอกคนหน้าเม็ด10 เม็ดนะครับถ้าเกิดว่า ความตั้งใจตั้งมาเมื่อขนมจีนเตรียมไว้150 โลบวกลบคูณนั่นแล้วหวาต้องได้เท่านี้เพื่อที่จะนำตาลตรงนั้นทั้งหมดไปซื้ออันนี้น่าจะลองช่วงที่ซิก ไม่ใช่คนละตะกร้าก็คงหยิบมาพิษอันนี้ก็ใส่ตังไว้ก็จะยัง จ่ายไม่ใช่โรตีนะอันนี้ลองไม่นี่ก็ไม่เซ็กทีนะเพราะว่าแยกไว้เป็นตะกร้าตะกร้าก็จะยังตะกร้าปิดไทยตะกร้าดีฟรีเพื่อน่าจะไม่เซ็กทีนะครับ นะ นะครับเพื่อเตรียมไว้นะว่าต้องได้ให้พอขาดีพีกับเอลมูพริกไทยทั้งหมด70,000นะครับก็เลยตอนนี้ยังเลือกไม่มาอยู่เมื่อเวลาลบบานเดินผ่อนไปทักยิดนะช่วยกันคนละชุดพาลบไปกินเดินก็ทำน้ำแกงไม่ไหมข้าวต้มเลือกหม้อชุดตายตายชุดแล้วนะเดินไปกลางล่างเลยวันนี้ใกล้แต่ก้องพอล่วงมึง <laughs> นะ นะ คิวหมดแล้วหมดก็หมดเนี่ย นะ หมดแล้วใช่ไหมคิวตอนนี้คือบัตรคิวหมดแล้วใช่ไหม81ก็คือเวียน2 รอบรอบละ81เหรอ81คูณอะไร 8,100 8,100กันเซ็ตตี3เอานะกาเอาเตี่ยมันคุณ นะถือโอกาสคอยมาสัปดาห์หน้าสำหรับคนที่เพิ่งมานะครับกาปิดรับคิวเตรียมนี้ก่อนนะตอนนี้ตกอยู่ที่81ก็ตก 8,000 8,200นะ ได้เอาเตรียมมันได้พอแล้ว นะแต่เดี๋ยวมันก็ นะครับ อย่าให้ท่านดุงแต่เดี๋ยวพอเลยลายมืออินเป็นวันอาทิตย์ นะครับเอาเตรียม กะเลยนะ เดี๋ยวถ้าว่าพอเกิดมันบันทึกไว้ล้ากัน นะครับ แต่อื่นอย่างอื่นรับไม่รับไม่รู้เองนุ่มจีนอย่างเลือยิบนึงเดียวไปกินหน่อยไปกินแล้วยังไง กับข้าวต้มนะด้านล่างคุณด้านล่างนะ
ด้านล่างครับคุณที่ยังไม่ออกก็ออก
ใครได้กินตีหนึ่งตีสองเนี่ยไปเลยนะครับกินได้เลย นะ กินได้เลยคุณ พอนู้นเล็กได้กินตีหนึ่งเลยนะถ้าได้รองทองร้อนๆนะครับนุ่มจีนร้อนๆข้าวต้มร้อนๆนะได้เอามาเจอยา ได้เป็นกำลังใจคุณถ้าค่ายมดนี่โอ้ดีใจ นะครับ แสดงว่า เศร้าต่อไปผ่ารถเศร้าตีตึงเทคต่อไปได้ นะครับนะ
ด้านล่างครับยกบัตรสีเหลืองขึ้นมาเลยครับพร้อมปัจจัยนะครับ ยกมาเลยยกขึ้นมาเลยครับ หลับตาครับหลับตาอธิษฐานจิตตั้งจิตใจให้สงบครับ ตั้งจิตใจให้สงบอธิษฐานนะอธิษฐานเหมือนครูสอนง่ายๆนี้ที่เขาทำ
มาไอ้นี่ก็ใส่เมสทีนะ
อธิษฐานด้วยกันนะครับ อธิษฐานด้วยกันนะครับ
วันนี้ยกมากะเดียวมีตะการนะแต่งป่าลบไปที่ก็ใส่อย่างคาดีปีไม่ใช่ที
แล้วเดี๋ยวกราบพระฐาน
ตะการนู่นกันตะการนู่นยังแต่ปิดใจอย่างเดียว
กราบพระฐานเลยนะครับ
เดี๋ยวป่าขึ้นไป
ดังๆนะ
ป่าไปก็ใส่
ข้าขอข้าพเจ้า
ห่อนี่เอา
ข้าขอข้าพเจ้า
ดีปีนี่กัน
ได้มาอย่างบริสุทธิ์ ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระสงฆ์ น้อมถวายครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
นะ นะครับเพื่อเตรียมไว้นะว่าต้องได้ให้พ่อขาดีพีกับเอลมูพริกไทยทั้งหมด70,000นะครับก็เลยตอนนี้ยังเลือกไม่มาคุณโอ้เวลาลบบานเดินผ่อนไปทักยิดนะจะไว้กันคนละชุดพาลบไปกินเดินก็ทำน้ำแกงไม่ข้าวต้มเลือกหม้อชุดตายตายชุดแล้วนะเดินไปข้างล่างเลยวันนี้ใกล้แต่ก้องพอล่วงมึง <laughs> นะ คิวหมดแล้วหมดก็หมดเนี่ย นะ หมดแล้วใช่ไหมคิวตอนนี้คือบัตรคิวหมดแล้วใช่ไหม81ก็คือเวียน2รอบรอบละ81เหรอ81คูณอะไร 8,100 8,100กันเซ็ตตี3เอานะกาเอาเตี่ยวมันคุณ นะคือโอกาสคอยมาสัปดาห์หน้าสำหรับคนที่เพิ่งมานะครับกาปิดกับคิวเตรียมนี้ก่อนนะตอนนี้ตกอยู่ที่81ก็ตก 8,000 8,200นะ ได้เอาเตรียมมันได้พอแล้ว นะแต่เดี๋ยวมันก็ นะครับ อย่าให้ท่านดูแต่เดี๋ยวพอเลยไล่มืออินเป็นวันอาทิตย์ นะครับเอาเตรียม กะเลยนะ เดี๋ยวถ้าว่าพอเกิดมันปันพือไปว้ากัน นะครับ แต่อย่างอื่นรับไม่รับไม่รู้เองนุ่มจีนอย่างเลือกยิบนึงเดียว ไปกินหน่อยไปกินแล้วยังไง กับข้าวต้มนะ ด้านล่างคุณด้านล่างนะ ใครจะกินตีหนึ่งตีสองเนี่ยไปเลยนะครับกินได้เลย นะ กินได้เลยคุณ พอนู้นเล็กได้กินตีหนึ่งเลยนะ มาได้รองทองร้อนๆนะครับนุ่มจีนร้อนๆข้าวต้มร้อนๆนะได้เอามาเจอยา ได้เป็นกำลังใจคุณถ้าค่ายมดนี่โอ้ดีใจ นะครับ แสดงว่า เศร้าต่อไปผ่ารถเศร้าตีตึงเทคต่อไปได้ นะครับนะ พายามาเซ่พาไปเซ่กันได้นะคุณนะคุณหน้าดอก10 ดอกนะครับได้แจ้งให้คนต่อนู้นอย่างด้วย ประมาณเกือบ 2,000 คนเลยนะครับนะอย่างท่านที่ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับตอนนี้กำลังเร่งใช้เต็มที่แต่ว่าเล่นสวยกันอยู่คนหน้าดอก10 ดอกคนหน้าเม็ด10 เม็ดนะครับถ้าเกิดว่า ความตั้งใจตั้งมาเมื่อขนมจีนเตรียมไว้150 โลบวกลบคูณนั่นแล้วว่าต้องได้เท่านี้เพื่อที่จะนำตาลตรงนั้นทั้งหมดไปซื้ออันนี้น่าจะลองตีซิ ไม่ใช่คนละตะกร้าก็คงยิงมาพิษอันนี้ก็ใส่ตังไว้ก็จะยัง จ่ายไม่ใช่ก็ดีนะอันนี้ลองไม่ก็ไม่ใช่ทีนะพอเยกไว้เป็นตะกร้าตะกร้าก็จะยังตะกร้าปีกไทยตะกร้าดีปรีเพื่อน่าจะไม่ใช่จริงนะครับ นะ นะครับเพื่อเตรียมไว้ นะว่าต้องได้ให้พอขาดีพีกาแฟวูติดไทยทั้งหมด70,000นะครับก็เลยตอนนี้ยังเลือกไม่มาคุณว่าเวลาลบบานเดินผ่อนไปทางนี้นะจะไว้กันคนละชุดพาลบไปกินเดินก็ทำน้ำแกงไม่ไหมข้าวต้มเลือกหม้อชุดตายตายชุดแล้วนะเดินไปข้างล่างเลยตอนนี้ใกล้แต่โก้งพอล่วงมึง <laughs> นะ คิวหมดแล้วหมดก็หมดเนี่ย นะ หมดแล้วใช่ไหมคิวตอนนี้คือบัตรคิวหมดแล้วใช่ไหม81ก็คือเวียน2 รอบรอบละ81เหรอ81คูณอะไร 8,100 8,100กันเซ็ตตี3 เอานะ ก็เอาเตรียมมันคุณเออนะ ถือโอกาสคอยมาสัปดาห์หน้าสำหรับคนที่เพิ่งมานะครับ กาปิดรับคิวเที่ยวนี้ก่อนนะ ตอนนี้ตกอยู่ที่ 81 ก็ตก 8,000 8,200 นะ ได้เอาเตรียมมันได้พอแล้วนะ ไปเดี๋ยวมันก็นะครับ อย่าให้ทันดุง แต่เดี๋ยวพอเลยลายมือเห็นเป็นวันอาทิตย์นะ นะครับ เอาเตรียมละเลยนะ เดี๋ยวถ้าว่าพอเกินมันบันทึกไว้ว่ากันนะ นะครับ แต่อย่างอื่นรับไม่รับไม่รู้เอง ขนมจีนอย่างเหลือยิบนึง ไปกินหน่อย ไปกินแล้วยังอ่ะ กับข้าวต้มนะ ด้านล่างคุณด้านล่างนะ ใครจะกินตี 1 ตี 2 เนี่ย ไปเลยนะครับ กินได้เลยนะ กินได้เลยคุณเออ พอนู้นแหละได้กินตี 1 เลยนะ มาได้รองท้องร้อนๆ นะครับ ขนมจีนร้อนๆ ข้าวต้มร้อนๆ นะ ได้เอามาเจอยา ได้เป็นกำลังใจคุณเออ ถ้าขายหมดนี่โอ้ดีใจนะครับ แสดงว่าเสาร์ต่อไปพารอด เสาร์ที่ถึงแจกต่อไปได้นะครับ นะ
ยกบาตรสีเหลืองขึ้นมาเลยครับ พร้อมปัจจัยนะครับ ยกมาเลย ยกขึ้นมาเลยครับ หลับตาครับ หลับตา อธิษฐานจิต ตั้งจิตใจให้สงบครับ ตั้งจิตใจให้สงบ อธิษฐานนะ อธิษฐานเหมือนภูเขาหน้านี้
ไม่ อันนี้ก็ใส่ไม่เสร็จทีนะ วันนี้ยกมากันเดียว มีตะกร้าแดงกว่าเลิกไป ที่ก็ใส่อย่างค่าดีนี้ไม่ใช่ที ตะกร้านู่นกัน ตะกร้านู่นยังแต่ปิดใส่อย่างเดียว เดี๋ยวฝากขึ้นไป ฝากไปก็ได้ พ่อ เอาตีนี้กัน
ได้มาอย่างบริสุทธิ์ ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระสงฆ์ น้อมถวายครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลาย เพื่อประโยชน์